สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เฮียสุวิทย์พรชัยศิริรุณนะครับ
สวัสดีค่ะ และน้องเต้นะคะ
น้องเต้คนสวยของเรานะครับ วันนี้พามาทัวร์นะครับนะฮะ
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
ทัวร์ดูว่าอาณาจักรของรถบ้านสุวิทย์นะฮะซึ่งตอนนี้เฮียสุวิทย์
ใช่
ได้ข่าวมาว่าเฮียสุวิทย์เนี่ยจัดโปรโมชั่นรถกระบะตอนเดียวให้กับแฟนคลับเฮียสุวิทย์นะฮะเอาไว้ใช้ทำมาหากิน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาไว้ส่งสินค้านะครับ มีอยู่3รุ่น3แบบนะครับ
ใช่แล้ว
มีทั้งกระบะตู้ทึบนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ขายดีมาก
ถูกต้อง
แล้วอันดับ2คือเป็นตู้คาโก้
ใช่ค่ะ
อันดับ3นะครับก็เป็นอะไรพุ่มพวงอะไรเนี่ยขายนะมาได้ข่าวว่าน้องเต้เนี่ยจะไปขายพุ่มพวงด้วยนะ
พุ่มพวง ใช่แล้ว ถูกต้องเดี๋ยว
นะฮะ ครับแล้วมีข่าวดีอย่างนึงครับตอนนี้เฮียสุวิทย์นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับให้
ค่ะ
0% กี่วันครับ
18 เดือนหรือ540 วันค่ะ
540 วันนะฮะ
540 วัน
ไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็หลังคามูลค่า 35,000 บาท
หมื่น ครับ
แถมให้ฟรีเลย
ทั้งกระบะคาโก้กระบะตู้ทึบนะฮะหรือจะเป็นรถคอกนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้บอกได้คำเดียวครับถ้าอยากได้กระบะตอนเดียวต้องมาที่ไหนครับ
99รถบ้านสวิตถูกและดีเท่านั้นค่ะ
ระวังสวิตมีแต่
ให้
ระวังสวิตมีแต่
ให้
ระวังสวิตมีแต่ไอ้โอ้
ให้
นั่นแจ๋วจริงๆนะครับมาดูกันคันแรกเลยนะครับ
แก้ว มาอาณาจักรของเรา
วันนี้นะครับเฮียสุวิทย์ดูคันแรกครับรีโวล็อกโคคันนี้นะครับปี 2019 น้องเต้
ค่ะ
หลังคานะครับใส่มาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เฮียสุวิทย์ตั้งราคาอยู่ที่ 500,000 ต้นๆแต่เฮียสุวิทย์ไม่ขาย
อ่ะ
ลดจากสคบมาแล้ว 20,000 เหลือเป็น 499,000 บาทก็ยังแพงไปหน่อยน้องเต้ลดมาหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราให้อีก20,000 บาท
479,000 บาทพร้อมหลังคานะครับนะด้วยเงินดาว
9 บาท
ผ่อน
9 บาท
เอ้ยไม่ใช่ดินะมันต้องอะไรอ่ะ
ประกันภัย
ประกันภัย1 ปีประกันเครื่องยนต์1 ปีบัตรช่วยเหลือ
อ่ะ 1 ปี 1 ปี
1 ปี ดอกเบี้ยอีก
540 วัน
540 วัน โอเคนะครับแล้วก็ให้ข่าวฟรีอีก
90 วัน
90 วันนะครับวันนี้ที่นี่เดือน 7 ก็ไปผ่อนทีเดือน
อ่ะ
10 เลยนะครับนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ7 8 9 เดือน 9 โอเคนะครับรีโวคันนี้499รถจากสคบเหลือ469น้องเต้เฮียสุวิทย์ให้รถมา
ค่ะ ตั้งแต่เราให้ 20,000
20,000 บาทเหลือ449นะครับปี 2017 จัดได้เต็มนะครับหลังคาที่แถมให้ใช่ไหมน้องเต้
ใช่แล้วมูลค่า 35,000 บาทติดตั้งให้เลยพร้อมใช้งาน
นะ ครับด้วยเงื่อนไขที่คุณไม่ต้องไปเสร็จ
ถูกต้อง
ดาว
9 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันเงิน
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
0% อีก
540 วัน
540 วันขับไปเลยนะครับโอ้โหทำมาหากินสบายไป
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เรา ให้ขับฟรี90 วัน
ให้ขับฟรี 90 วัน
ไปผ่อนทีเดือน 9 นะครับนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ เหมือนกันครับรีโววันนี้รีโวเยอะหน่อย
ค่ะ
รีโวคันนี้มัน519รถจากสคบ 20,000 เหลือ499
ค่ะ
แต่เฮียปีอันนี้เป็น 2.8 หรือเปล่าอ๋อ 2.8 519เหลือ 499 แล้วนะครับหลังคาให้ฟรี
ให้ฟรี
นะใครที่ชอบแบบทุกหนักนะครับ คือของอีซูเครื่อง 3,000 ของรีโวเครื่องสูงสุดคือ 2.8 นะครับ
2.8
แต่ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
0%อีก
540 วัน
โอ้โหสุดๆนี้เลยนะ
ขับฟรีอีก 90 วันหลังคาแถมให้มูลค่า 35,000 บาท
หลังคานะฮะรีโวอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะรีโวขายดีคันนี้รอปล่อยนะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้ครับนะฮะคันนี้ถูกลงมาหน่อยครับน้องเต้
ค่ะ
ปี 2017 นะฮะ459ลดมา
แล้วราคา 20,000
เหลือ 439 นะครับ 0%อีก
540 วัน
ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
แล้วก็ขับฟรี
590 วัน
ครับคือตอนนี้เอาง่ายๆดีกว่า 0% เนี่ย18 เดือนเหลือ540 วัน ดาว9 บาทพูดง่ายแล้วจบเลยนะให้หลังคามี3แบบ
ใช่ มีตู้ทึบ มีตู้คาโก้ มีคอกรั้ว แล้วก็มีหลังคาพุ่มพวง
จบ
ไป
วีโก้แชมป์คันนี้นะครับแชมป์นี่ถูกลงหน่อยนะแชมป์นี่ราคาปี 2013 ราคาอยู่ที่ 340,000 กว่าบาทลดมา
เหลือให้ 20,000
เหลือ 329 คันนี้ผ่อนเดือนประมาณ 6,000 แต่ปีแรกไอ้ปีแรกเหลือ 4,000 เพราะทำ 0% ได้
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
ดาว
9 บาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี 1 ปี 1 ปี
ขับฟรีอีก
90 วัน
โอ้โหเป็นไงครับอันนี้แจ๋วเลยนะแจ๋วแจ๋ว
แก้ว แก้ว
แล้วก็รีโวคันนี้ยิ่งถูกใหญ่นะฮะล้ออันนี้ขายนะโอเค คันนี้ Blue Power ครับ
ค่ะ
Blue Power นี่ปี 2018 เครื่องเท่าไหร่ครับอ๋อเครื่อง 3,000 แพงขึ้นมานิดนึงคันนี้ใครอยากได้ทุ่งหนักๆมาเอาไปเลยนะครับราคาใหม่ๆราคาอยู่ที่
อ่ะ
539,000 บาทลดมา
20,000ค่ะ
เหลือ 519แต่ไม่เป็นไรจะทำ0%อีก
540 วัน
ดาว
9 บาท
ประกันไว้
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
มาช่วยเหลือ
1 ปี
ขับฟรี
90 วัน
Blue Power สีชมพูสีหวานแหววขนาดนี้คันนี้แจ๋วไหม
แก้ว
แจ๋วนะแจ๋วแจ๋ว นะ ราคาคันนี้เอางี้ดีกว่า ปี 2017 17 อยู่ที่
ค่ะ
499 แล้วไป 20,000 20,000 แล้ว 459 อย่างนี้เลย
อ่ะ อย่างนี้เลย สวยๆ
ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1ปี
ประกันยนต์
1 ปี
มาช่วยเหลือ
1ปี
0%อีก
540 วัน
แจ๋ว
แก้วขับฟรี90 วัน
เดี๋ยวแฟนคลับนึกว่าพูดไม่ชัดนะครับตอนนี้กำลังคิดนะครับว่าแจ๋ว
แก้ว
แจ๋วแจ๋วตู้คาโก้นี้ใบละแสน น้องเต้ให้ได้เปล่า
ให้ได้เลย
คันนี้ราคานะครับ 499 ไม่ขายรถเฮียสุวิทย์ลด
499 ค่ะ
50,000 เลยเหลือ 449 แล้วลดมา
เอาไปให้20,000
ย้ำเลยนะ 429,000 บาทสภาพนี้เลย
ใช่
ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ขับฟรี
90 วัน
0%อีก
540 วัน
0%อีก
540 วัน
0%อีก
540 วัน
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมได้ยินกด9มาแก้ว
รถก้ามาแก้วคันนี้นะครับรถตอนเดียวเฮียสุวิทย์เยอะมาก ปี15ปี15นะฮะ12 12 299 13 319 14 339 15 359
ค่ะ
359 ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ผ่อนทีเดือน
ผ่อนอีกที่เดือน ตุลาเดือน 10
ภายในเดือนกรกฎาคม
อ้าวเดือนกรกฎา
ขับฟรี 90 วัน คันนี้ อุ้ยคันนี้ถูกเลย
แก้ว
แจ๋วคันนี้แจ๋วแน่แครี่ใครอยากได้รถผ่อนเดือนละ 2,000 บาท
คันนี้เหรอคะ
มาเลย ปี 6 เดือนแรกเฮียให้เลย ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ส่วนไปได้อีก365 วัน คันนี้คันเดียวส่วนคันนี้ ใส่ล้อแม็กเพลาลอยไม่มีหลังคาไม่มีหลังคานะครับเพลาลอยรองหัว เอ้ยระวัง นะครับขอโทษนะพี่โอ้โห นะการทำงานนะโอ้โหนะฮะคันนี้ย้ำเลยครับเพลาลอย คันนี้ราคา
ค่ะ
359 ดาว
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี 1 ปี
ผ่อนที่ กันยายน
กันยายน
แล้วก็รถหลังคาเก่าๆอย่างนี้นะครับขายแล้วนะครับแฟนคลับครับวันนี้อากาศร้อนมากแต่บอกได้คำเดียวอยากได้รถตอนเดียวนะครับ มาหาเฮียสุวิทย์นะครับ อย่างรีโวอย่างนี้นะครับ คอกรั้วถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับแต่ด้วยเงื่อนไขของเราคือดาว9 บาท
9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
0%อีก
540 บา
540 วันโอ้โหครับ
ท
บอกได้คำเดียวนะครับ แจ๋วจริงๆนะครับ
แก้ว
ส่วนรีโวนะครับที่ยังไม่ใส่หลังคานะครับ
แก้ว
วีโก้แชมป์ทุกคัน9 บาทหมดนะครับหลังคาให้เลือก ทุกแบบทุกรุ่นนะครับมาหาเฮียสุวิทย์มาหาน้องเต้นะครับ ด้วยเงื่อนไขที่แบบสุดๆยั่วๆยาวๆนะครับ ตั้งแต่วันที่9 10 11 12นะครับเอกสารใช้มีอะไรบ้างน้องเต้
เอกสารในการออกรถง่ายนิดเดียวเลยนะคะนั่นคือ 1 บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้าน
2
3 สลิปเงินเดือนและ 4 statement ย้อนหลัง
3 4
6 เดือน
แค่นั้นนะครับ ได้สิทธิ์เลยนะครับ
ถูกต้องรีบมาเลย
แล้วได้ 0%อีก540 วัน
ใช่แล้วโปรโมชั่นนี้มาไวไปไวเพราะว่าเฮียสวิตเพิ่งมาขอธนาคารมา
ใช่นะครับ
ต่อมาอีก7 วัน
ครับรีบมารีบมาแล้วตอนนี้เฮียสุวิทย์บอกได้เลยอาชีพนี้นะเป็นอาชีพที่ดีตอนนี้
ค่ะ ถูกต้อง
โลจิสติกของบ้านเรานะออนไลน์แรงมากครับ
ใช่แล้ว F บ่อย
ทุกคนอยาก
F บ่อย
นะฮะนะเราอยากได้เราไปทำเรามาหากินเฮียสุวิทย์ยินดีช่วยเหลือนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะขอให้รีบมานะครับ
ถูกต้อง
แล้วเฮียสุวิทย์บอกได้คำเดียวมันมีจำนวนจำกัด
ใช่แล้วค่ะโปรโมชั่นนี้พลาดไม่ได้เลย
ดอกเบี้ย504 วันนี้ ขายไปร่วม 50,000 บาทเลยนะ
เรียกได้ว่าวงการรถมือสองสั่นสะเทือนเลยโปรโมชั่นนี้
สั่นสะเทือนแล้วหลังคาดูสิฮะหลังคาที่ติดตั้งให้ใหม่เลยนะครับนะฮะ
ที่เห็นอย่างนี้คือ
ครับ
รถมีหลายคันมาก
ชอบหลังคาตู้ทึบมาหาเรา
ค่ะ
ชอบคาโก้มาหาเรา
ถูกต้อง
ชอบเพลาลอยมาหาเรา
ใช่
ชอบคอกรั้วมาหาเราเพราะว่ารถบ้านสุวิทย์มีแต่
คอกรั้วก็มี ให้
รถบ้านสุวิทย์มีแต่ให้รถบ้านสุวิทย์มีแต่
ให้ ให้
มีกี่สาขาครับ
มี4 สาขาค่ะสาขาแรกนะคะที่ยืนอยู่นี้ก็คือสาขาศรีนครินทร์แยกลาซานสาขาที่2สาขาเทพารักษ์กม.16
ครับ
สาขาที่3สาขาพัฒนาการตัดใหม่และสาขาที่4สาขาภัทรวิทย์ออโต้
นะครับ อยากได้รถกระบะนะฮะที่มีหลังคามีตู้ทึบมีคอกรั้วมีเพลาลอยมีตู้คาโก้มาที่
999รถบ้านสุวิทย์ถูกและดีค่ะ
รถบ้านสุวิทย์มีแต่
ให้
รถบ้านสุวิทย์ มีแต่รถบ้านสุวิทย์มีแต่
ให้ ให้
โอเควันนี้ <laughs> สนุกมากครับ